ก็จะเป็นอะไร
หืม
เข้าอะไร
ยังไงเนี่ย
เมื่อกี้มันเหนื่อยแล้วมัน
เจ็บหน้าอกจะเต้นเหรอ
เต้นเต้นเต้นแล้วว่า
มันก็ซุดไปเลยเหรอ
ไปเรื่อย
แต่เมื่อกี้พี่จอยตาเหลือกเลยนะ เมื่อกี้พี่จอยตาเหลือกเลยนะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
จะร้องไห้ไหมเนี่ย ชีร้องไห้เหรอ จอย จอย
เป็นอะไร โคจ้า
ไม่รู้
โคจ้า โคจ้าเป็นอะไร
หืม
เข้าอะไร
ยังไงเนี่ย
เข้าไปที่นู้นไม่รู้
พี่จอย
เอาไปข้างนอกไหมไปพาไปข้างนอกเลยไป
มันจะพาไง
โอ้เขารู้อ่ะ
จับ พี่จอยลุกป่ะ
พี่จอย
จับพี่จอยลุกป่ะ ไปแท็กจับจอยลุกออกไปพาไปข้างนอกเลย
ลุกไม่ได้
พาไปข้างนอกดีกว่า
โคจ้า
ไปได้ไหม
อ๋อเร็ว
ไปพาพี่จอยไปข้างนอกดีกว่า
ไปพี่จอย
อุ้มเลยเอาแท็กอุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
พี่จอย พี่จอย
มาแม่ถือมาเดี๋ยวเขาเองดีกว่าเดี๋ยวเขาเองดีกว่า
ลงยาก
ไอ้แท็บมันได้อยู่ว้าย
ลงยาก พี่ลงไปจับมันก่อน
เอาไปสองคน
ตัวลงครับพี่จอย
โอ้พี่จับไม่ได้พี่
นั่น ให้อุ้มขาด้วย
อุ้มขา
อุ้มขาไหม
ตอนนี้จอยเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ หลังจากที่ไปไหว้
เอารถลงมาได้ไหม
วัดลายสอ
ได้ที่ไหนล่ะ ไม่ได้
แล้วก็
มาไม่ได้แล้ว
แม่ย่าศรีสุดาจันทร์นะฮะ
ตรง
จอยก็มีอาการเป็นแบบนี้ ซึ่งวันพรุ่งนี้นะฮะจอยก็จะมี จอยทำพิธีบวงสรวงแม่ย่า แต่ตอนนี้สภาพจอยแบบนี้แล้วนะฮะ โอ้ไม่ไหวหนัก ก็มีทีมงานคอยช่วยกันพยุงนะฮะ เดซี่ก็ต้องถ่ายคลิปไว้
แต่กี้แท็กเหงื่อท่วมแต่ตอนเดินธรรมดาข้างในนะ
จอย มีสติยัง
ขยะ
เป็นไงบ้างพี่จอย
นะคะ
เป็นไงบ้างพี่จอย ดีขึ้นยัง เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้โดนอะไร
เป็นอะไร อืม
หายใจทันไหม
เมื่อกี้มันเหนื่อยแล้วมัน
เจ็บหน้าอกตื่นเต้นเหรอ
เต้นเต้นเต้นแล้วก็
มันก็สุดไปเลยเหรอ
ไปเรื่อย
แต่เมื่อกี้พี่จอยตาเหลือกเลยนะ
ฮะ
เมื่อกี้พี่จอยตาเหลือกเลยนะ
มันหัวใจเต้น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 
นี่อันนี้คือดีขึ้นแล้วใช่ป่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อะไรอ่ะ
มีอะไรเข้าเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อยู่ๆก็เป็นเหรอ
มันหัวใจแน่นอ่ะแน่นขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่รู้เลยอ่ะ
มันตัดเลยอ่ะพี่จอย
ใช่ ก็เป็นลมไง
คิดตกใจมากเลยรู้เปล่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ตาพี่เลือกมากเลย
ก็กลัวจอยตายอ่ะ
อุ้ย ไม่เป็นไร ไม่รู้อะไร แต่รู้ว่าเป็นลม
หนักอกหนักใจเหรอ
หนักเหมือนแบบ
เป็นตั้งแต่ตอนไหนอะตอนอยู่ศาลเหรอ
มี ใหญ่ๆอะไรมา ทับนั่งทับเรา
แน่นๆเลยฮะ
เยอะๆมันเต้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 นแบบเต้นขึ้นมาแบบหายใจไม่ออกเลยอ่ะ
หนักๆ
เรื่องแบบนี้นะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ วันนี้เรามาบูชาสักการะที่ศาลแม่ย่าท้าวศรีสุดาจันทร์นะฮะแล้วก็จอวิยอนก็มีอาการแบบนี้ ซึ่งตะกี้นี้นะคะต้องบอกว่าทุกคนตกใจหมดนะฮะแล้วก็ กลัวว่าจอยจะตุยเพราะว่าเห็นตาเหลือกนะฮะแล้วเราก็ไม่รู้ว่า จอยมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าเนาะ แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ มีความดีขึ้นละ จอยบอกว่าเหมือนมีอะไรมาใหญ่ๆเหรอ
เหมือนมีคนนั่งทับ
มีคนนั่งทับ
หน้าอกแต่แรกเข้าไปก็ได้กลิ่น แบบ
ใช่ใช่ตอนเดินเข้าไปได้กลิ่นเนาะ
ใช่ใช่
เหมือนแบบ ที่ไม่เคยได้กลิ่นที่ไหนมาก่อนเป็นสาง
กลิ่น สางสางสาบๆเนาะ
แล้วก็รู้สึก
ที่วัดลายสอวัดเป็นวัดร้างกลางป่านะ
ไงก็ไม่รู้
แล้วก็ใกล้กับสถานที่ที่แม่ย่าถูกรอบปลงพระชน ที่คลอง สะบัว
แล้ว เรายังต้อง ไหว้อีกไหม
ว่าย
ไว้ก่อนเนาะ
ออกไปจุดธูปไหว้หน่อยไหมน้อง
ใช่
ใช่ใช่ใช่ดูทุกบ้านหน่อย
แม่เนาะ ออกไปบอกแม่เขาหน่อย
จุดธูปขอขมาแล้วก็บอกท่านว่าพรุ่งนี้เราจะมาทำอะไรดีกว่า
เข้ามาบอกแม่หน่อย อ่ะ
อืม
ไป
แต่เรายังไม่ทำอะไรที่ไม่ดีเลยนะ
ยังพี่จอยเราแค่เดินมาดูท่าน